สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาพบกับครูต่ายนะคะ ในกิจกรรมวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูต่ายจะพาเด็กๆมาทดลอง ดำน้ำนะคะ อาจจะเป็นยังไงเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ขวดน้ำนะคะครูต่ายจะเติมน้ำเต็มขวดเลยนะคะเด็กๆ ต่อมาก็คือ กรรไกรค่ะ กรรไกรเป็นของมีคม เวลาเด็กๆใช้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง แล้วก็ระมัดระวังในการใช้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะก็คือ คลิปหนีบกระดาษนะคะ จะเอามาต่อกันแบบนี้ 2 อันนะคะ แล้วก็ หลอดค่ะ สุดท้ายก็คือเทปใสนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทดลองกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆ เราจะนำหลอดนะคะ มาพับแบบนี้นะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะเราก็ใช้เทปใส ติดพันหลอดนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัด ตรงส่วนที่ ให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ จากนั้นนะคะก็ใช้คลิปหนีบกระดาษนะคะ ติดลงไปเลย หรือเด็กๆจะใช้เทปใสติดอีกหนึ่งรอบก็ได้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆเมื่อเราได้ ชิ้นส่วนแบบนี้ของเราแล้วนะคะ เราก็เปิดฝาขวดน้ำเลยนะคะเด็กๆ และจากนั้นคุณครูก็จะจุ่ม หลอดที่เราทำลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทเลยค่ะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าหลอดของเราจะลอยอยู่เหนือน้ำนะคะเรามาดูสิว่าถ้าคุณครูบีบขวดน้ำจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆสังเกตเห็นอะไรคะ เมื่อคุณครูบีบนะคะ หลอดของเราก็จะจมลงไปอยู่ใต้น้ำนะคะ เวลาคุณครูปล่อย หลอดก็จะเด้งขึ้นมานะคะเด็กๆการทดลองนี้นะคะ เกิดจากความกดอากาศแล้วก็แรงบีบอัดของน้ำนะคะ ซึ่งภายในหลอดนะคะยังมีอากาศที่หลงเหลืออยู่นะคะ พอเจอการบีบอัดของน้ำเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้วัตถุนะคะลอยลงมาใต้น้ำนะคะ แล้วเวลาโดนปล่อยหรือคลายนั่นเองนะคะเด็กๆ น้ำก็จะออกจากหลอดแล้วก็มีอากาศพุ่งขึ้นมาสู่เหนือน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ นี่ก็คือการทดลองดำน้ำนั่นเองนะคะเด็กๆ เวลาเด็กๆทดลองแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอ หรือถ่ายรูปภาพมาโชว์ผลงานกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ